สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบรรยินพัฒน์อีกเช่นเคยนะครับรายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูพิธีมอบรางวัล Amazing Thailand Great Sale สองพันยี่สิบ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้โชคดีโครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบ โดยมีพันธมิตรเป็นสักขีพยาน ณ ห้องโถงธนรัฐการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่า โครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบ ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพันธมิตรหลัก เช่น Shopee บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัดมหาชน True Corporation Major Cineplex แอปพลิเคชัน ยู ที ยู ร่วมกับห้างสรรพสินค้า สายการบิน โรงแรมชั้นนำ ผู้ประกอบการทั่วประเทศไทยกว่า หนึ่งหมื่น ราย ร่วมมอบสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นลดราคาสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่พำนักอยู่ในประเทศไทย และส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทยเป็น Shopping Destination รวมไปถึงช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีกด้วย บทสัมภาษณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
เอ่อสำหรับงาน Amazing Thailand Grand Sale วันนี้นะคะเราก็เป็นกิจกรรมแจกรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลรางวัลใหญ่ของเรา แล้วก็รางวัลอีกทั้ง สามสิบหก รางวัลนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ วันนี้น้องที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็เป็นน้องนักเรียนนักศึกษาชั้นปีที่สองได้รับรางวัลมิตซูบิชินะคะ ซึ่งน้องก็ยังขับรถไม่เป็นหรอกแต่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาช่วยขับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้องก็เป็นครอบครัวที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวโดยใช้รถประเภท โฟร์ wheel อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คงจะเป็นอะไรที่บอกต่อให้เราได้ นี่ในส่วนของกลับมาในส่วนของ Amazing Thailand Grand Sale ปีนี้นะคะ ก็เป็นปีปีถือว่าเป็นปีแรกที่เราเน้นในเรื่องของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทย แล้วก็กลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย มาจับจ่ายใช้สอย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากออฟไลน์ในการที่จะลดแลกแจกแถมจากร้านค้าที่เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านแล้วเนี่ยเราก็ยังเปิดโอกาสให้ได้มีการช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีพันธมิตรนะคะช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมาเข้าร่วม Amazing Thailand Grand Sale สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือปีนี้ครบรอบ หกสิบ ปีททท.เราก็มีการกำหนดให้ให้ให้คนที่ช้อปปิ้งเนี่ยนะคะมากกว่า ห้าพัน บาทเนี่ยก็ได้รับหนึ่งสิทธิ์สำหรับการที่จะมาร่วมชิงโชคลุ้นรับรางวัลใหญ่ ซึ่งปีนี้ทางตรงเลยนะคะก็คือเรามีคนที่ส่งเข้าประกวดร่วมชิงรางวัลเนี่ย สองแสน กว่าสิทธิ์ ซึ่งนั่นหมายความว่าวงเงินที่เราได้จากโครงการ Thailand Grand Sale Amazing Thailand Grand Sale ในปีนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน ล้าน เพราะเรายังไม่รวมถึงคนที่ช้อปปิ้งไม่ถึง ceiling ที่ ห้าพัน นะคะก็ยังมีอีกหลายรายเราก็คิดว่าในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมานี้นะคะเราเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า กันยาเนี่ยก็ในวงเงินที่ที่ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเยียวยาผู้ประกอบการในช่วงที่เราผ่านวิกฤตสถานการณ์โควิดไวรัส สิบเก้า เนี่ยนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีจากกิจกรรมเนี้ยค่ะ มีการต่อยอดในกิจกรรมครั้งต่อไปไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมการท่องเที่ยวที่กระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยจะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของ Amazing Thailand Grand Sale เนี่ยเราต้องการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยและที่สำคัญเราก็อยากที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงเป็นประเทศที่เป็น shopping paradise ในสายตานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพราะทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ได้มีการ พี อาร์ ไปยังต่างประเทศแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนอื่นที่เรากำลังจะมาเสริมเนี่ยก็คือในการที่จะช็อปในการที่จะให้นักท่องเที่ยวเลยนะคะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวจริงใน สถานที่ท่องเที่ยวจริงนั่นหมายความว่าบริษัทนำเที่ยวตอนนี้ก็ได้มีการคิดแพ็กเกจท่องเที่ยวนะคะที่สร้างสรรค์ประสบการณ์ในราคาที่พิเศษรวมถึง โรงแรมต่างๆนะคะก็มีการนำเสนอราคาที่พิเศษมากๆภายใต้แคมเปญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันหรืออีกแคมเปญหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ Workation Thailand ซึ่ง Workation Thailand Concept ก็คือว่าเราไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยจะมีการจัดกิจกรรมแพ็กเกจที่เรียกว่าเป็นสัมมนา Meeting from somewhere outing from somewhere แล้วก็ working from somewhere โดยที่ราคาที่จะถูกนำเสนอเนี่ยเป็นราคาเขาเรียกว่าเหมาเข่งราคาพิเศษมากๆให้กับ บริษัท corporate กลุ่ม corporate ต่างๆหรือแม้แต่กระทั่ง ข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงทบวงกรมภาครัฐภาคเอกชนก็จะได้นำเสนอแพ็กเกจราคาต่างๆเหล่านี้ให้ได้ไปใช้กันค่ะรอสักครู่ค่ะอีกไม่นานในเดือนตุลานี้จะได้เห็นกันค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆในหลายๆที่นะคะได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการแล้วและสถานประกอบการก็ได้เปิดให้ใช้ให้ให้นักท่องเที่ยวได้ไปใช้บริการแล้วแต่แน่นอนนะคะเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตอนนี้เราทำมาได้ดีมากๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเองผู้ประกอบการสถานประกอบการคนให้บริการคนรับบริการ ทำได้อย่างดีแล้วนั่นก็คือว่าเราต้อง การ์ดไม่ตกสิ่งที่สำคัญอย่างมากๆเลยนะคะเราต้องทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิถีปกติที่เราดำเนินการเลยก็คือใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆแล้วก็เรื่องของระยะห่างนะคะ social distancing ก็แน่นอนและที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเป็นไข้เราไม่ออกจากบ้านนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมปัญญพัฒน์แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้นะครับที่ช่องสวัสดีและไทย เอช ดี ช่อง Beauty Club เอช ดี และช่องโชว์สี่ภาค เอช ดี IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ